สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับในวันเสาร์ที่ 25 มกราคมนะครับเรามาเริ่มกันคู่แรกครับที่สนามโมลินิวส์ครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งวูฟเป็น 2 เกมหลังสุดในลีกนั้นพวกเขาแพ้ทั้ง 2 เกมนะครับบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา 3-0 แล้วก็บุกไปแพ้เชลซีมา 3-1 ครับเกมนี้กลับเล่นในบ้านครับมาเจอกับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งผลงานในลีกใน 2 เกมหลังสุดครับชนะสเปอร์ 2-1 แล้วก็เสมอแอสตันวิลล่ามา 2-2 ครับก่อนที่กลางสัปดาห์จะเปิดบ้านเอาชนะดินาโมซาเกร็บในแชมเปี้ยนลีกมานะครับ3-0ครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดูแล้วไม่ง่ายครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการมาเยือนวูฟแต่ไหนก็ตามครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลนั้นในสถานการณ์ที่ต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อที่จะกดดันลิเวอร์พูลต่อไปเนี่ยพวกเขาก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับแล้วก็เชื่อว่าวูฟนั้นก็ยังมีจุดที่ต้องปรับอยู่นะครับในแนวรับอีกหลายจุดครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลบุกชนะวูฟได้ครับ2-1ครับคู่ที่2ครับเป็นเกมที่สนามไวทาตี้สเตเดียมนะครับซีบอร์นมัธจะเจอกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับซึ่งทางด้านบอร์นมัธนั้นยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับใน 5 เกมหลังสุดนะครับทุกรายการเช่นเดียวกับฟอเรสต์ครับเป็น 2 ทีมขนาดกลางครับที่ฟอร์มดีมากๆครับทั้ง 2 ทีมนะครับแต่ก็ตามครับฟอเรสต์นั้นอยู่อันดับที่3นะครับของตารางขณะที่บอร์นมัธอันดับที่7นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าแม้ฟอเรสต์จะผลงานดีมาโดยตลอดครับแต่บอร์นมัธก็ดีไม่แพ้กันครับและเล่นในบ้านของบอร์นมัธด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายของฟอเรสต์ครับที่จะชนะได้ในเกมนี้นะครับเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปครับบอร์นมัธกับฟอเรสต์เสมอกันไป 1-1 คู่ที่3ครับจะเป็นเกมที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมนะครับไบรตันจะพบกับเอเวอร์ตันครับคู่นี้ไบรตันก็เริ่มเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องนะครับ2เกมหลังสุดในลีกเนี่ยบุกชนะอิปสวิชมา 2-0 แล้วก็บุกชนะแมนยูไนเต็ดมา 3-1 ครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านครับเจอกับเอเวอร์ตันที่ถือว่าฟอร์มล่าสุดนะก็เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มา 3-2 นะครับและก็ตามเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ยากเกินไปครับสำหรับเอเวอร์ตันในการที่จะบุกมาเก็บแต้มที่สนามแห่งนี้นะครับเชื่อว่าไบรตันนั้นก็เหมือนกับคืนฟอร์มแล้วครับเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมีเกมรุกที่ดุดันหลากหลายครับมีผู้เล่นกำลังสดครับและกำลังวัยหนุ่มด้วยเชื่อว่าเกมนี้ไบรตันก็น่าจะบดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ครับ2-0ครับคู่ที่4ครับเป็นเกมที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบอิปสวิชทาวน์ครับคู่นี้แทบไม่ต้องสงสัยครับลิเวอร์พูลได้เปรียบเยอะนะครับฟอร์มลิเวอร์พูลหลังๆนี้ก็ถือว่าชนะมาต่อเนื่องเช่นเดียวกันส่วนอิปสวิชนั้นแพ้มา2เกมครับเสียไปถึง8ประตูยิงไม่ได้เลยครับใน2เกมหลังสุดแพ้ไบรตันมา 0-2 นะครับแล้วก็แพ้แมนซิตี้มา 0-6 ครับเกมนี้บุกไปเยือนลิเวอร์พูลก็ไม่น่ารอดครับลิเวอร์พูลน่าจะชนะอิปสวิชอย่างน้อย3-0ครับเกมนี้ส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับประจำสัปดาห์ครับแมนซิตี้เปิดอิติฮัดสเตเดียมพบกับเชลซีครับคู่นี้ซิตี้นั้นในลีกครับพวกเขาเพิ่งบุกไปชนะอิปสวิชทาวน์ 6-0 ครับแต่ว่ากลางสัปดาห์ไปเสียท่าแพ้กับเปแอสเชมา 4-2 ครับในแชมเปี้ยนลีกทำให้สถานการณ์ซิตี้ในแชมเปี้ยนลีกไม่ดีนักนะครับส่วนที่เชลซีนั้นก็เล่นมาเกมล่าสุดในลีกครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟมา3-1ครับเกมกลางสัปดาห์ก็ไม่มีแข่งนะครับสำหรับเชลซีเกมนี้ก็เชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับต่างฝ่ายก็ต่างก็ต้องแลกเกมบุกกันนะครับและก็ตามถ้าดูจาก head to head ครับในช่วงหลังเนี่ยทางด้านซิตี้เต็มที่ก็เสมอนะครับส่วนใหญ่ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะเชลซีนะครับมีเสมอกันอยู่2เกมครับจาก7เกมหลังสุดซึ่งก็มองว่าเกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับซิตี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะเชลซีไปได้ครับเกมนี้ครับน่าจะสกอร์น่าจะอยู่ที่2-1ครับนี่ก็คือทรรศนะของฟุตบอลในวันนี้ครับ